นับตั้งแต่ช่วงที่เราเป็นเด็กจวบจนกระทั่งในปัจจุบันนี้ หลายๆคนคงจะเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับการทำนายมากมาย เกี่ยวกับวันสิ้นโลก วันโลกแตก หรือวันอภิมหาภัยพิบัติโลก ที่ว่ากันว่าจะมีเหตุการณ์ร้ายต่างๆเกิดขึ้นไปทั่วโลก ไม่เว้นแต่ละวัน ถึงแม้ว่าในหลายๆครั้ง วิวัฒนาการทางวิทยาศาสตร์ จะสามารถนำมาใช้คาดการณ์ล่วงหน้า และรับมือได้ทันท่วงทีเวลา แต่ก็ยังมีอีกไม่น้อย ที่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยียังก้าวล้ำไปไม่ถึงเช่นเดียวกัน วันนี้จะขอพูดถึงพุทธพยากรณ์หรือ สิบหก คำทำนายพระพุทธเจ้า กว่า สองพันห้าร้อย กว่าปีที่เกิดขึ้นจริงมาแล้ว ที่เราทุกคนไม่เคยมีใครรู้มาก่อน มาให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ทางกลุ่มประชาสัมพันธ์สำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ กระทรวงวัฒนธรรม ได้นำเรื่องพุทธทำนาย ที่ปรากฏอยู่ในอรรถกถาพระไตรปิฎก มหาสุบินนิมิตชาดก มาจัดทำในรูปแบบการเล่าเรื่องถึงอดีตการในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงทำนายพระสุบินนิมิตเอาไว้ พุทธทำนายในที่นี้จะเป็นการกล่าวถึงเรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงทำนายพระสุบินนิมิตของพระเจ้าปเสนทิโกศลจำนวนทั้งหมด สิบหก ข้อ ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงทำนายว่าเหตุการณ์เหล่านั้นจะเกิดขึ้นในยุคสมัยที่ศาสนาได้มีความเสื่อมถอยลง ซึ่งหลายอย่างได้เกิดขึ้นและในปัจจุบันตามเนื้อความดังกล่าวที่ปรากฏอยู่ในอรรถกถาพระไตรปิฎก มหาสุบินชาดก เอกนิบาตชาดก ทุกทกนิกาย วันหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศล ผู้ครองกรุงสาวัตถี ได้เสด็จเข้าสู่นิทารมในราตรีกาล ครั้นล่วนปัจฉิมยามใกล้รุ่ง ได้ทอดพระเนตรเห็นภาพเหตุการณ์ต่างๆ ในพระสุบินนิมิต อันใหญ่หลวงและมีความยืดยาวถึง สิบหก ประการ ซึ่งเป็นพระสุบินนิมิตที่แปลกประหลาด และมีความน่าสะพรึงเป็นอย่างยิ่ง และด้วยเหตุนี้เอง จึงทำให้พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงตกพระทัยตื่นมาจากบรรทมในกลางดึก เมื่อทรงรู้สึกตัวดีแล้ว พระองค์ก็ทรงเกิดมีความวิตกกังวล หวาดกลัวต่อภาพเหตุการณ์ที่พระองค์ได้ทรงทอดพระเนตรเห็นในพระสุบินนิมิตเป็นอย่างมาก จนพระองค์ไม่สามารถที่จะข่มพระเนตรให้หลับต่อไปได้อีก ครั้นรุ่งเช้า พระองค์ก็ได้ทรงมีพระราชกระแสเล่าถึงพระสุบินนิมิตให้แก่ลาวพราหมณ์ป่าโมกโหราจารย์ ปุโรหิตประจำราชสำนัก ฟัง และทรงมีพระราชกระแสรับสั่ง ให้เหล่าพราหมณ์จับยามสามตา ตรวจทำนายสาเหตุความหมายของพระสุบินนิมิตดังกล่าว แต่ทว่า แม้เหล่าพราหมณ์จะอาศัยหลักวิชาการตามตำราทางโหราศาสตร์ในการตรวจทำนายพระสุบินนิมิต อยู่หลายครั้ง แต่เหล่าพราหมณ์ก็ไม่อาจจะวิเคราะห์หาเหตุผลคำทำนาย จากพระสุบินนิมิตของพระองค์ได้ รั้นจะพากันไปกราบทูลต่อพระองค์ตามความจริงไปว่า ไม่รู้ก็กลัวว่าพวกตนจะเสียภูมิโหราจารย์ จึงได้พร้อมใจกันกราบทูลผลการพยากรณ์ต่อพระองค์ ในลักษณะแบบเดาสุ่มๆไปว่า พระสุบินนิมิต ดังกล่าวนั้น เป็นพระสุบินนิมิตที่ร้ายแรง จะมีผลทำให้พระองค์ ต้องทรงประสบภัยอันตรายถึงสามประการด้วยกัน หากแม้นว่าพระองค์นั้น ไม่ได้ทรงสูญเสียในพระราชทรัพย์ พระองค์ก็จะทรงพระประชวรด้วยโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน หรือไม่ก็เสด็จสวรรคตอย่างใดอย่างหนึ่ง พร้อมกราบทูลแนะนำให้พระองค์ ทรงทำพิธีบูชายัญสัตว์ เพื่อสะเดาะเคราะห์ เมื่อพระนางมัลลิกาพระมเหสีทรงทราบเรื่องเข้า พระนางมัลลิกาจึงกราบทูลให้พระองค์ทรงไปขอคำแนะนำจากพระพุทธเจ้า ซึ่งพระพุทธองค์ก็ได้ทรงทำนายว่า เหตุร้ายเหล่านั้นจะมีเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอน เพียงแต่ไม่ใช่เกิดแก่พระเจ้าปเสนทิโกศล หรือแว่นแคว้นใดๆของพระองค์ แต่เหตุร้ายเหล่านี้จะเกิดแก่สัตว์โลกทั่วๆไป และมีผลกระทบแก่พระศาสนา ของพระพุทธองค์ในภายภาคหน้า เมื่อล่วงเลยพุทธกาลไปแล้ว สองพันห้าร้อย กว่าปี และกาลนั้น ศาสนาก็ได้เสื่อมถอยลงไปอย่างมาก กล่าวกันว่า อายุพระพุทธศาสนาของพระสมณโคดมนั้น จะยืนยาวอยู่เพียง ห้าพัน ปี หลังจากนั้น ต้องรอยุคของพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งคือพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปเสด็จมาโปรดสัตว์นั่นเอง ความฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศล และคำทำนายของพระพุทธเจ้าทั้งสิบหกประการ ประกอบด้วย หนึ่ง ทรงฝันว่า มีโคตัวผู้สีเหมือนดอกอัญชันสี่ตัว ต่างคิดจะชนกัน ก็พากันมาวิ่งสู่ท้องพระลานหลวงจากสี่ทิศ ฝูงชนต่างรอดูโคทั้งสี่ก็ส่งเสียงคำรามลั่น แต่แล้วต่างก็ถอยออกไปไม่ชนกัน พระพุทธเจ้าได้ทรงทำนายว่า ในอนาคต ในชั่วศาสนาของพระองค์ เมื่อโลกหมุนไปถึงจุดที่เสื่อมลง มนุษย์ไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรม ฝนฟ้าจะแล้ง ทุกพิกภัยจะเกิดขึ้น คลายเมฆตั้งเขาจะมีฝน มีเสียงคำรามกระหึ่ม แต่แล้วก็ไม่ตก กลับเลยหายไป เหมือนโคตั้งท่าจะชนกัน แต่ไม่ชนกันฉันนั้น สอง ทรงฝันว่า ต้นไม้เล็กๆ และกอไผ่ที่โตเพียงคืบบ้างศอกบ้าง ก็ออกดอกออกผลแล้ว พระพุทธองค์ทรงทำนายว่า ต่อไปเมื่อโลกเสื่อม มนุษย์จะมีอายุเยาว์ มีวัยยังไม่สมบูรณ์ ก็จะมีราคะกล้า และสมสู่กันตั้งแต่อายุอย่างน้อย และจะมีลูกแต่เด็กๆ เหมือนต้นไม้เล็กๆ แต่ก็มีผลแล้ว สาม ทรงฝันว่า ทรงเห็นแม่โคใหญ่ๆ พากันดื่มนมของฝูงลูกโคที่เพิ่งเกิด พระพุทธองค์ทรงทำนายว่า ต่อไปในอนาคต การเคารพนบน้อมผู้ใหญ่ เช่นพ่อแม่ ครูบาอาจารย์จะเสื่อมถอย คนเฒ่าคนแก่ พ่อแม่ เมื่อหมดที่พึ่ง หาเลี้ยงตนไม่ได้ ก็ต้องง้อ ต้องประจบเด็กๆ ดังที่แม่โคที่ต้องกินนมลูกโคฉะนั้น ในยุคนั้นสมัยนั้น พ่อแม่ก็ต้องเอาอกเอาใจลูกยิ่งนัก ต้องประจบประแจง ประหลาะลูกอยู่เสมอ ถ้าพูดต่อลูกดีๆ ลูกก็แบ่งปันเงินทองให้ได้ใช้บ้าง ถ้าพ่อแม่พูดไม่ดี ก็จะไม่ได้รับส่วนแบ่งอะไรจากลูกนี้เลย เหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดมีในภายภาคหน้าโน้น สี่ ทรงฝันว่า ผู้คนไม่ใช่วัวตัวใหญ่ที่สมบูรณ์แข็งแรง เทียมแอกลากเกวียน กลับไปใช้โครุ่นรุ่นที่ยังปราศจากกำลังมาลาก เมื่อมาลากเกวียนให้แล่นไม่ได้ มันก็สลัดแอกนั้นเสีย พระพุทธองค์ทรงทำนายว่า ในภายภาคหน้า เมื่อผู้มีอำนาจไม่ตั้งอยู่ในธรรม แทนที่จะยกย่องและมอบหมายหน้าที่ให้กับผู้มีสติปัญญา ความรู้ กลับไปมอบยศศักดิ์ให้กับคนหนุ่มที่ยังอ่อนหัด ด้อยประสบการณ์ ทำให้ปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่ดี กิจการต่างๆก็ไม่สำเร็จ ก็เหมือนใช้โครุ่นมาเทียมแอก เกวียนก็แล่นไม่ได้ฉันใดก็ฉันนั้น ห้า ทรงฝันว่า เห็นม้าตัวหนึ่ง มีปากสองข้าง ฝูงชนก็เอาหญ้าไปป้อนที่ปากทั้งสองข้าง มันก็กินทั้งสองข้าง พระพุทธองค์ทรงทำนายว่า ในอนาคต เมื่อผู้บริหารหรือผู้มีอำนาจไม่ดำรงอยู่ในธรรม ตั้งคนพาลหรือคนไม่มีศีลธรรม ไว้ในตำแหน่งอันมีผลต่อผู้อื่น คนเหล่านั้นก็จะไม่นึกถึงบาปบุญคุณโทษ แต่จะตัดสินคดีต่างๆตามแต่ใจชอบ โดยเอาสินบนจากทั้งสองฝ่ายเป็นประมาณ ดั่งม้าที่กินหญ้าทั้งสองปาก หก ทรงฝันว่า ฝูงชนเอาถาดทองราคาแพงไปให้หมาจิ้งจอกแก่ตัวหนึ่ง พร้อมเชื้อเชิญให้หมาจิ้งจอกตัวนั้น ถ่ายปัสสาวะใส่ถาดทองนั้น พระพุทธองค์ทรงทำนายว่า ต่อไป คนดีมีสกุลทั้งหลายจะสิ้นอำนาจวาสนา คนตระกูลต่ำหรือคนพาล จะได้เป็นใหญ่เป็นโต และคนมีตระกูล ก็จะต้องยกลูกสาวให้แก่ผู้ไร้ตระกูลเหล่านั้น เหมือนเอาถาดทองไปให้หมาปัสสาวะรด เจ็ด ทรงฝันว่า มีชายคนหนึ่งนั่งฟั่นเชือก และหย่อนไปในที่ใกล้เท้า แม่หมาจิ้งจอกโซตัวหนึ่ง นอนอยู่ใต้ตั่งที่บุรุษนั้นนั่งอยู่ แล้วก็กัดกินเชือกนั้น โดยที่เขาไม่รู้ตัว พระพุทธองค์ทรงทำนายว่า ในกาลข้างหน้า ผู้หญิงจะเลาะแหละโลเล ลุ่มหลงในสุรา เอาแต่แต่งตัว เที่ยวเตร่ ประพฤติทุศีล และก็จะเอาทรัพย์ที่สามีหามาได้ด้วยความลำบากไปใช้ หรือให้ชายชู้ เหมือนนางหมาโซที่นอนใต้ตั่ง คอยกัดกินเชือกที่เขาฟัน และหย่อนลงไว้ใกล้เท้า แปด ทรงฝันว่า มีตุ่มน้ำเต็มเปี่ยมตุ่มหนึ่ง วางอยู่ตรงประตูวัง แวดล้อมด้วยตุ่มว่างๆเป็นอันมาก แต่คนก็ยังไปตักน้ำใส่ตุ่มที่เต็มอยู่ จนล้นแล้วล้นอีก โดยไม่เหลียวแลจะตักใส่ตุ่มที่ว่างๆนั้นเลย พระพุทธองค์ทรงทำนายว่า ในอนาคต เมื่อศาสนาเสื่อม คนเป็นใหญ่หรือมีอำนาจ จะเบียดเบียนหรือเอาเปรียบผู้ด้อยกว่า คนที่รวยอยู่แล้วก็จะมีคนหารายได้ไปส่งเสริมให้รวยยิ่งขึ้น ดังฝูงชนที่ต้องตักน้ำใส่ตุ่มใหญ่ที่เต็มอยู่แล้วจนล้น ส่วนตุ่มที่ว่างอยู่กลับไม่ไปใส่น้ำ เก้า ทรงฝันเห็นสระแห่งหนึ่ง มีบัวนานาชนิดขึ้นอยู่เต็ม และมีท่าขึ้นลงโดยรอบ สัตว์ต่างๆก็พากันดื่มน้ำในสระ แต่แทนที่น้ำบริเวณที่สัตว์เหยียบย่ำจะขุ่น กลับใสสะอาด ส่วนน้ำที่อยู่กลางสระ ที่สัตว์ไม่ได้ไปดื่มหรือเหยียบย่ำแทนที่จะใส กลับขุ่นข้น พระพุทธองค์ทรงทำนายว่า ต่อไปเมื่อคนมีอำนาจ ไม่ตั้งอยู่ในธรรม ขาดเมตตา คอยใช้อำนาจ รีดนาทาเร้น หรือกินสินบน ชาวบ้านชาวเมืองก็จะหนีไปอยู่ตามชายแดน หรือที่อื่นๆ ทำให้ที่นั้นๆ ที่คนพากันไปอยู่ มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น เหมือนน้ำรอบๆสระที่ใส ส่วนเมืองหลวงกลับว่างเปล่า เหมือนกลางสระที่ขุ่น สิบ ทรงฝันว่า เห็นข้าวที่คนหุงในหม้อใบเดียวกัน สุกไม่เท่ากัน โดยแบ่งออกเป็นสามส่วน คือข้าวแฉะ ข้าวดิบ และข้าวสุกดี พระพุทธองค์ทรงทำนายว่า ในอนาคต เมื่อคนทั้งหลายไม่อยู่ในศีลในธรรมกันมากขึ้น ก็จะทำให้ฝนฟ้าไม่ตกตามฤดูกาล หรือตกไม่ทั่วถึง ทำให้การเพาะปลูกบางแห่งได้ผล บางแห่งก็ไม่ได้ผล เช่นเดียวกับข้าวที่มีสุกบ้าง ดิบบ้าง และแฉะบ้าง สิบเอ็ด ทรงฝันว่า คนนำแก่นจันทน์ที่มีราคาแพง ไปแลกกับเปลียงเน่า เปลียงมีสามความหมาย คือ หนึ่ง นมส้มผสมน้ำ แล้วเจียวให้แตกมัน สอง น้ำมันจากไขข้อวัว และ สาม เถาวัลย์เปรียง แต่ในที่นี้น่าจะหมายถึงเถาวัลย์เปรียง เทียบกับแก่นจันทน์ที่เป็นไม้เหมือนกัน มากกว่าสองความหมายแรก พระพุทธองค์ทรงทำนายว่า การภายหน้า พระภิกษุอลิชีเห็นแก่ได้ทั้งหลาย แทนที่จะนำธรรมะที่พระพุทธองค์สอน ไปสอนสั่งให้คนหลุดพ้นจากความทุกข์ และละความโลภ กลับใช้เป็นเครื่องมือเพื่อหากิน หาปัจจัยบริจาคเข้าตัวเอง เหมือนเอาแก่นจันทน์ไปแลกเอาเถาวัลย์เน่า สิบสอง ทรงฝันเห็นกะโหลกน้ำเต้าจมน้ำได้ พระพุทธองค์ทรงทำนายว่า ต่อไปคำพูดของคนที่ไม่ควรจะได้รับความเชื่อถือ กลับจะได้รับความเชื่อถือ โดยเปรียบถ้อยคำของคนที่ไม่น่าเชื่อถือว่า มีน้ำหนักเบา เหมือนกับผลน้ำเต้า ซึ่งปกติจะลอยน้ำ แต่เมื่อคนเชื่อว่าคำพูดเหล่านั้นมีน้ำหนัก หรือหนักแน่น จึงเปรียบคำพูดนั้นว่า มีน้ำหนักราวกับน้ำเต้าที่จมน้ำได้ สิบสาม ทรงฝันว่า ศิลาแท่งทึบขนาดเรือน ลอยน้ำได้เหมือนเรือ พระพุทธองค์ทรงทำนายว่า ถ้อยคำของคนที่ควรได้รับการเชื่อถือ ซึ่งหนักแน่น มีน้ำหนักเปรียบประดุจแท่งศิลา กลับไม่ได้รับความเชื่อถือ หรือกลายเป็นถ้อยคำที่ไม่มีน้ำหนัก เหมือนเรือที่ลอยได้ ข้อนี้ตรงกันข้ามกับข้อที่แล้ว คือคนหันไปเชื่อคำพูดที่ไม่ควรเชื่อ เหมือนสิ่งที่ควรลอยกลับจม สิ่งที่ควรจมกลับลอย สิบสี่ ทรงฝันว่า ทรงเห็นฝูงเขียดตัวเล็กๆวิ่งไล่กวดงูเห่าตัวใหญ่ และกัดเนื้องูเห่าขาดเหมือนกัดก้านบัว แล้วกลืนกินเข้าไป พระพุทธองค์ทรงทำนายว่า เมื่อมนุษย์ปล่อยตัวปล่อยใจตามกิเลสราคะ สามีจะตกอยู่ในอำนาจของเมียเด็ก และจะถูกดุด่าว่ากล่าวเช่นเดียวกับคนรับใช้ เหมือนเขียดตัวเล็กๆแต่กลับกินงูได้ สิบห้า ทรงฝันว่า ฝูงพญาหงส์ทอง ที่มีขนเป็นทอง ถูกแวดล้อมด้วยกา พระพุทธองค์ทรงทำนายว่า ในอนาคต ผู้มีตระกูลต้องไปเที่ยวประจบ และสวามิภักดิ์ต่อผู้ไม่มีตระกูล เหมือนหงส์ทองแวดล้อมด้วยกา สิบหก ทรงฝันว่า ฝูงแกะพากันไล่กวดฝูงเสือเหลือง และกัดกิน ทำให้เสืออื่นๆสะดุ้งกลัว จนต้องหนีไปแอบซ่อนตัวจากฝูงแกะ พระพุทธองค์ทรงทำนายว่า ต่อไปภายหน้า คนชั่วหรือคนที่ไม่ดีเจ้าเรื่องอำนาจ และใช้อำนาจไม่เป็นธรรม ทำให้คนดีถูกทำร้ายหรือไม่ได้รับความเป็นธรรม ต้องหลบหนีซ่อนตัวจากภัยร้ายเหล่านี้ เหมือนเสือซ่อนตัวจากแกะ เมื่อพิจารณาความฝัน เราจะเห็นว่า มีหลายข้อในความฝันเป็นสิ่งที่ผิดไปจากธรรมชาติ เช่นแม่โคกินลูกนมโค ม้าสองปาก เขียดกินงู และแกะกินเสือ เป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ล้วนมีนัยอันเกี่ยวโยงไปสู่พุทธทำนายทั้งสิ้น หลายๆคนอาจสงสัยว่า พระเจ้าปเสนทิโกศล เป็นกษัตริย์ในสมัยพุทธกาล ทำไมฝันได้ไกลไปถึงอนาคต อันไม่เกี่ยวข้องกับพระองค์ได้ถึงเพียงนี้ แต่โดยส่วนตัว เชื่อว่าอาจเป็นฝันพระเทวดาดลใจให้พระองค์ ทรงมีพระสุบินนิมิตที่แปลกประหลาด เพื่อจะให้พระบรมศาสดา ได้ทรงพยากรณ์ หรือที่คำเราคุ้นเคย ได้ยินกันจนชินหู คือพุทธทำนาย ฝากไว้เป็นคำพยากรณ์อันอมตะ เพื่อให้เป็นเครื่องเตือนสติ แก่เหล่ามวลมนุษย์โลก ได้ตระหนักถึงเหตุภัยพิบัติ นานับประการ ซึ่งจะเกิดขึ้นในภายภาคหลังจากที่พระพุทธองค์ ดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ด้วยพระพระพุทธองค์ทรงทราบเหตุการณ์ล่วงหน้า โดยญาณวิเศษแล้วว่า ยิ่งนานวันเวลามากขึ้นสักเท่าไหร่ นับวันผู้คนก็ยิ่งเอาใจออกห่างไกลจากหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ และหันหลังให้วัดเดินตามกิเลส เป็นเหตุให้มนุษย์มุ่งมั่นโจมตีประหัตประหาร เอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกัน ในทุกหมู่เหล่าชนชั้น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน หรือจะเป็นเหล่าสรรพสัตว์ และสิ่งแวดล้อม ที่อยู่โดยรอบตัวเอง มุ่งหวังเพียงแค่จะกอบโกยให้ได้มาทุกสิ่งทุกอย่าง ตามที่ตนปรารถนา เพื่อนำไปฟุ้งเฟ้อบำรุงบำเรอกิเลสแห่งตน โดยไร้ซึ่งคุณธรรมหมดสิ้นแม้แต่การมีน้ำใจ โอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และปราศจากความรักความเมตตาต่อกัน ความมีศีลธรรมในใจเสื่อมลงไปถึงขีดสุด จึงมีแต่คนเห็นแก่ตัวอยู่ในสังคมอย่างมากมาย ซึ่งมีผลกระทบต่อสภาพสิ่งแวดล้อม และธรรมชาติทุกชนิด ทุกประเภท ทั้งในทางตรงและทางอ้อม จนกระทั่งเกิดการวิปริตแปรปรวน ผิดปกติ กลับกลายเป็นในทางเลวร้าย เสื่อมถอยแย่ลงเรื่อย เช่นที่เราได้เห็นกันในปัจจุบันนี้